เอาละครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วครับกับประวัติของโรนัลโดครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของโรนัลโดอีกครับ หลังจากโรนัลโดที่ย้ายมาอยู่มาดริด แล้วเอานั้นไปครับ แต่โรนัลโด ดันไปพุ่งใส่อย่างแรงครับ พักชายครับ โรนัลโดเป็นนักเตะที่มีค่าตัว 80 ล้านปอนด์นะครับ ดาบลง 82 ล้านปอนด์ทะเลาะกับดาวนี่อัลเวสครับ แม่ ก็ EP นี้ผมไม่ได้พากย์เหมือน EP ก่อนนะครับ โรนัลโด มีความเก่งเรื่องด้านการเล่นบอลครับ แต่เขาอยากไปโรงเรียนมากครับเขาอยากไปโรงเรียนมากครับไม่ใช่ อยากไปเรียนนะครับ แต่อยากไปเตะบอลนะครับ ก็โรนัลโดได้มีชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับ เป็นเด็กอีกเด็กชายหนึ่งครับที่ไม่ได้ พูดง่ายๆว่าไม่ได้ ไงล่ะ ไม่ได้มีพรสวรรค์แบบพวก เหมือนพวกเรานะครับ แต่มีความ ดีพอนะครับที่จะเล่นให้กับทีม นะครับ โรนัลโดหลังจากนั้นโรนัลโดทำให้ทีมชาติไม่ได้ครับเลยต้อง โรนัลโดเลยต้องหันมา ช่วยเรอัลมาดริดครับ ช่วยให้ผ่าด่านไป ในที่สุดครับ มาดริดก็ได้พี่แชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ก็ไม่ได้ เด่นอะไรมากมายครับแต่โรนัลโดไปพุ่งใส่ดานี่อัลเวสครับ มีหลายคนครับที่โรนัลโดไปใส่ครับ แต่โดนหลังครับ โรนัลโดเป็นทีมชาติโปรตุเกสครับ แม่ ก็โรนัลโดนั้นก็ย้ายได้อยู่ทีมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับย้ายมาทั้งหมด3ทีมครับทีมใหญ่ในโปรตุเกสแต่สปอร์ ติ้งลิสบอนนะครับ โรนัลโดได้สวมใส่เบอร์ 28 ครับ แม่ก็เป็น ผมเขาเลยทีเดียวครับได้สวมใส่เบอร์ 28 แต่โรนัลโดนั้น ก็ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ทุกคนพูดครับ โรนัลโดได้พุ่ง ตอนย้ายมาอยู่แมนยูครับโรนัลโดไม่เข้าสกัดไม่แรงครับ แค่กระโดดสกัดครับแต่โรนัลโดต้องถูกใบแดงออกไปครับ นี่ก็เหตุการณ์โรนัลโดที่ผ่านมาครับที่เขาถูกสกัด โรนัลโดทีมชาติโปรตุเกสครับหลังจากนั้นก็สปอร์ติ้งลิสบอนก็ได้โรนัลโดก็ได้ถูกซื้อตัว แมนยูได้ซื้อตัวคริสเตียโนโรนัลโดไปนะครับซื้อตัวโรนัลโดไป แล้วโรนัลโดนั้นก็ ค้าแข่งมากับแมนยู7 ปีครับ ก็ มาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ มาทำกับพวกนี้ไงครับก็ เข้าใจกันด้วยครับก็ มีอะไรบ้างนะ สปอร์ติ้งลิสบอนแล้วโรนัลโดยังพูดอีกว่า ลุยฟานกาวครับ เป็นทีมแมนยูครับ มีทุกคนบอกว่า คนที่ซื้อโรนัลโดมาผิดหวังครับเพราะว่าโรนัลโด ไปทำให้ไปไล่คนในทีมออกครับให้ออกครับตอนเล่นกับทีมชาติอังกฤษครับไล่เวลรูนี่ออกครับตอนนั้นโรนัลโดอยู่แมนยูด้วยครับ ไล่เวลรูนี่ออกโรนัลโด คงมองหน้าเพื่อนร่วมทีม ไม่ติดครับ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด sub อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมครับ บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคนอย่าลืมกดนะเดี๋ยวเขางอน บายละ